ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรดีครับ
ตัวไหนก็ได้ครับได้หมดได้หมด
ได้หมด สุดยอดผมจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะครับอันนี้คือมันใช่ไหมครับ
มันบดครับใช่
มันบดคือกัดได้เลย
ใช่ครับ
ว้าว
อ่า
ไม่น่าเชื่อผมไม่เคยกินไก่ที่ละลายในปากได้ขนาดนี้นะครับ
ตัวนี้แนะนำอีกตัวหนึ่งอย่างที่เห็นนะฮะเป็นยำส้มโอเฟนเนล
ว้าว
นะครับ
จริงเลยครับ กลิ่นมิ้นท์นะครับแทรกเข้ามาในกลิ่นของจมูกผมเลยนะครับแล้วก็ความนุ่มความหอม สุดยอดสุดยอดสดมาก
แล้วก็อีกเมนูตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเมนู
มากเลยครับ
à la carte ที่เราคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะ
โอ้
หากินที่อื่นไม่ได้
ว้าว
เรียกว่าอูนาดุ
อูนาดุ
นะครับก็เป็นการประยุกต์เอาอาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่าข้าวหน้าปลาไหลเนี่ย
โอ
เอามาใช้แต่ว่าเราเปลี่ยนจากปลาไหลนี่เป็นปลาดุก
้
บ้านเรานะครับแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือรสชาติที่ออกมาเนี่ย
ว้าว ครับ
จะมีกลิ่นของความเป็นไทยแล้วก็มีความซับซ้อนของรสชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ
โอ้โหนี่ครับหน้าอูนาดุนะครับ
นะ
โอ้โห
ครับ วิธีทานนะฮะอาจารย์เอก
ครับวิธีทานครับ
ตักมานะครับแล้วก็ลองใส่ ไข่ดองใส่ขิงดองแล้วก็ตัวน้ำจิ้มมัน
โอ้ ครับ โอ
พร้อมๆกันแล้วทาน
้ ไอ้ยะผมขออนุญาตขอยืมช้อนอาจารย์ดอสหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับเป็นได้เลยครับ
เดี๋ยวมันจะ <laughs> ว้าวนี่นะครับเนื้ออูนาดุนะครับอูนาดุ
อ่า อ่า
ปลาดุกไทยเรานี่เองนะครับ
ครับแล้วก็ทานกับข้าว
สุดยอด แล้วก็ข้าว
ข้าวเราเนี่ย
และซอสอันนี้คืออะไรครับนี่
จะเป็นซอสที่ต้องใส่ด้วยฮะใส่ด้วย
ต้องใส่ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ ไข่ดองขิงดอง
ไข่ดองนะครับ
ใช่ครับ ตัดแบ่งได้ครับตัดแบ่งได้ไข่ดองเรา
ไข่ดอง
ครับ
ยอดมากๆเลยครับ
กระ ไข่ดองกระเทียม
นี่ครับไข่ดองครับ
อ่า
เราก็ใส่ลงไปนะครับ
ใส่ ขิงดองครับ
ขิงดองครับ โอ้สูตรนี้กว่าจะคิดค้นนี่นานไหมครับจารย์ดอส
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเพราะว่าด้วยเมนูเนี่ยผมอยากจะให้ คนที่กินเนี่ยรู้สึกมีเขาเรียกมีความซับซ้อน ของมิติรสชาติ
อันนี้คือ
จะมีกลิ่นตะไคร้
ใช่
อ่า
หอมมาก
เดี๋ยวอาจารย์เอกต้องลองทานพร้อมๆกัน
พร้อมกันเลยนะครับ
แล้วจะบอกว่าเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน แล้ว
<laughs>
ผมอยากให้คนมาทานรู้สึกมีความเขาเรียกฉงน
โอ้
งงงวย
สุดยอด
<laughs>
เกิดมาไม่เคยทานนะครับข้าวอุณดุนะครับนี่ผสมทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นตัวปลาดุกนะครับตัวข้าวนี่มาจากไหนนะครับจารย์น็อต
ข้าวนี่คือข้าวไทยเลยแต่ว่าเราทำ
ว้าว
texture ให้เหมือนข้าวญี่ปุ่นคือมันมีความเหนียวหน่อย
โอ้โห แล้วก็มีนี่ครับขิงดองนะครับซอสทั้งหลายผมชิมแล้วนะครับ อืม
ใช่ไหมครับมันจะมีรสชาติที่มีความแปลก
อืม
ไม่เหมือนที่อื่น
อร่อยมากๆเหมือนกินปลาไหล
แล้วมันจะกลมกล่อม รสชาติ กินแล้วตีอยู่ในปาก แต่จะมีความเป็นไทยเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
ครับ
สุดยอด
ครับ
ดูเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่รสชาตินี่แบบไทยมากๆอร่อยมากครับอร่อยมาก
การใช้วัสดุภาชนะหรือว่าสีของอาหารพวกนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เนื้อสัตว์มีส่งผลยังไงบ้างครับอาจารย์เอก
อาหารทุกชนิดนะครับถ้าเกิดทำได้ครบ5ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟดินทองน้ำไม้นะครับทุกอย่างมันจะเกื้อหนุนและเป็น balance กันหมดเลยผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับที่จะได้มาในตรงนี้เลยนะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ